แต่ไม่แคล้วรักเธออย่างนี้ ใจเจ้าเอ๋ยเวรกรรมช้ำหรือดีเจ็บแบบนี้ขอให้ฉันคนเดียว อ๋อ คนโสดส่งเสียงหน่อยเร็ว เย้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปช่วงนี้ฟิวเจอร์แบนด์ let's go กันหน่อยแล้ว โย่โย่ รอมานานแล้ว คนโสดอยู่ไหนดูมือคนโสดหน่อยแล้วโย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 เอ้ย เฮ้ยโย ทักทายไปยังทีมงานตากล้องพี่หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับผม เจ้าเจ้าเจ้า เย้ครับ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  ไปโดนเขาล้ออีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ดนะ ฮับฮับฮับเอาก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรหัวต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดนึกว่าจะเข็ดนั่นละก็ยัง ไปโดนเขาล้อให้ช้ำ น้องไม่จำไว้มั้ง ยังไงยังไง
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งน้ำเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ
ต้องมานั่งช้ำใจ ทุกคนช่วยหน่อยแล้ว
วันนี้ผมพามาชมอีกชุดหนึ่งครับที่เป็นชุดที่ผม
ติว่าพี่จนละตอนตอนนี้แล้วเศรษฐ
ทำขึ้นมาใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่
ีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือใจ
เป็นชุดอเนกประสงค์ จะร้องคาราโอเกะหรือเป็นชุดซองในบ้านจัดให้ได้หมดนะครับ
เขาหลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัย
ชุดนี้ ก็จะเป็นชุดสองคูณสองนะครับ
แส
ก็จะเป็นเบสสองกลางสองแล้วก็แหลมสองนะครับ
น มันสะ
ตัวนี้
กลับมาสักเถิดคนเด
ก็เป็นชุดอเนกประสงค์นะครับ ตู้แยก
มารักพี่นี้
จะได้ตู้ทั้งหมดสี่ใบนะครับสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นเบสสิบนิ้วสองตู้นะครับ
ว่าพี่ยอมรับเป็นนะเขาเห็นร้องลูกจนหัว
แล้วก็จะเป็นกลางแหลมสองตู้ อ่าผมมาพามาดูรายละเอียดว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่มี
ถ้าไม่มีปอ เดี๋ยวพี่นะขอ
อุปกรณ์
รับเองเยอะไปเยอะไป
อะไรบ้าง
เย้เฮ้ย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  มาถึงแล้วเดินทางมาถึงแล้ว
ก็ชุดนี้นะครับ เริ่มจากตัว แท่นเครื่องเล่นเลยก็จะมี Power Amp เอ บี สี่ Channel สองพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งตัว แล้วก็มีปีคาราโอเกะบลูทูธของ
จัดแจ็คคีย์บอร์ดหน่อยแล้ว
ดี แซด นะครับ ตัวนี้ใช้ของ ดี แซด ดี แซด เจ็ดแปดเก้า นะครับ เพราะว่าผมจะมีอยู่สองรุ่นมีของ M Audio กับ ดี แซดนะครับที่จะใช้
อย่าเพิ่งเมานะคุณพี่รอกันก่อน
ก็คุณภาพเสียงเหมือนกัน
เชิญ
แตกต่างแค่ว่าล็อตไหนของตัวไหนจะมาแค่นั้นเอง แล้วก็ด้านบนด้านบนผมจะทำเป็น Speakon ให้ ก็จะเป็น Speakon กลางกลางแหลมกับเบส อันนี้ผมเอา Speakon ไว้บนนะครับ จะได้เสียบง่ายๆ แล้วก็ด้านข้างแท่นนี้จะมีพัดลมนะระบายอากาศให้ อ่าจะมีพัดลมให้ ตู้ทั้งสี่ใบก็จะเป็นงานสีหมดนะครับ ตัวนี้ ก็พ่นสียิงเม็ด ให้ กันน้ำได้ แล้วก็ ตู้ตู้เบสจะเป็น bandpass สิบนิ้ว ตู้ละดอกนะครับ มีสองใบ เป็นตัวอเนกประสงค์ตู้ละดอก แล้วก็ด้านหลังจะทำปลั๊ก Speakon ให้เรียบร้อย แล้วก็เรื่องของตู้กลาง ตู้กลางก็จะเป็นหกนิ้ว หนึ่งดอกแหลมหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ด้านบนมี port ลมเป็น mid bass ให้ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนกันจะเป็นหกนิ้วหนึ่งดอกแหลมหนึ่งดอกแล้วก็ mid bass เหมือนกัน จะได้แบบนี้สองใบนะครับ ก็จะเป็นตู้สองคูณสองก็คือตู้กลางสองใบตู้เบสสองใบนั่นเอง แล้วก็รายละเอียด system ก็ครบชุดพร้อมฟังนะครับ ยกไปถึงเสียบ สายลำโพงแล้วก็เสียบปลั๊กฟังบ้านฟังได้เลย อันนี้เป็นชุดอเนกประสงค์ตู้นี้สามารถแยกได้นะครับเนี่ย สามารถยกแยกได้นี่ยกแยกได้ จะฟังในบ้านฟังในห้องได้หมดนะครับ แล้วก็ผมพามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี Speakon แบบนี้ จะมี Speakon อย่างนี้ให้เห็นไหมครับ เป็น Speakon Speakon เบสก็จะเหมือนกัน เบสก็จะเป็น Speakon ให้เหมือนกันนี่ ครับ เบสจะเป็น Speakon ให้ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี ทำสายให้เรียบร้อย เสียบปลั๊กไปบ้านฟังได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Speakon ให้เรียบร้อย นะครับ สายก็ใช้สายเส้นใหญ่นะครับนี่ สายผมก็จะทำไปให้เส้นละสามเมตร อ่าอันนี้ก็ด้านหลังนะครับ พร้อมฟังเลย ก็จะเป็นชุดอเนกประสงค์นะครับสองคูณสองก็ชุดนี้ก็เพิ่งทำ ผมเพิ่งออกแบบทำมาใหม่ก็เปิดตัว เป็นคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่เป็นชุดอเนกประสงค์ ชุดนี้จะเป็นเครื่องเสียงแนว พี เอ นะครับ ในเครื่องเครื่องเสียงแนว พี เอ เลย อาร์ ดีไซน์รูปแบบจะเหมือนงาน พี เอ แต่ เป็นเหมือนงาน พี เอ งานกลางแจ้ง แต่วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ดอกลำโพงอะไรเงี้ย ผมจะใช้เป็นของ Power Amp รถยนต์ ดอกรถยนต์ทั้งหมดนะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่นุ่มนวลไพเราะกว่าดอก พี เอ เนาะ ก็ฝากไว้อีกชุดนะครับสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ราคาผมเปิดไว้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ พร้อมฟังเลย เก้าพันห้าร้อย มีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับ มีตู้เบสสองใบ กลางสองแรมสอง แล้วก็แท่นชุด power พร้อมชุดสาย Speakon ให้เรียบร้อยครับ เสียบไปบ้านฟังได้เลย ชุดนี้ก็จบที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ราคาที่ผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าถามว่าชุดนี้มีหลายรุ่นไหม ชุดนี้มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้เป็นสองคูณสองก็คือจะเป็นเบสสองกลางสอง แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้สี่คูณสี่ก็คือเบสสี่กลางสี่ก็ทำได้นะครับ หรือจะเป็นแปดคูณแปดก็ได้ได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าต้องการ ก็จะเป็นเครื่องเสียงแนวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ผสมผสานกับแนวรูปแบบของ พี เอ นะครับ ตัวนี้ก็อ่ะคุณภาพเสียงถือว่าดีเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดนี้ สำหรับอ่าใครที่เป็นสายปาร์ตี้สายร้องคาราโอเกะจะเป็นในบ้านในห้องอะไรอย่างนี้ ก็ไปลองฟังเสียงกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผม test เป็นเพลงเล่นสดให้ฟังนะครับ
ระวังนักหน่อยแล้วกันดิ พี่เสื้อขาวยังโสดอยู่ไหม ใสบริสุทธิ์เยี่ยมช่วงนี้จัดให้เด็กนัวๆกันหน่อยแล้วกันครับผมเอาใจสายแซ่บช่วงนี้กับพวกเราทีมงานฟิวเจอร์แมนฝากติดตามด้วยแล้วกันเด้อไม่รอช้าจานเปิดยาวไป ชับชับชับ One, two, one, two, three, five. ลอยลอย และจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นนะรัวหลักลากกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำหน้าแดงแดงเป็นโลกตำลึงก็ด้านมาเสิงอยู่ในร้านส้มตำ เอาละเนอนักก็กูแซบยำช่วยตอบช่วยย้ำความรักไม่ยอดประตูว่าเผ็ดจังเลยอ่ะอุ้ยเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ้ยแม้มันสังเวชน่าดูส้มตำปูอ่ะอุ้ยส้มตำปูมันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน พี่แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นดีอย่างนั้นจะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเป็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ใจเอ่ยโซโล่ เยอะเยอะ ซันเอวลาครับผมด้านขวาตรงนี้ วันแรกจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้ง
ชุดนี้ก็ตอบโจทย์ได้หมดนะครับฟังในบ้านในห้องหรือจะเป็นแนวกลางแจ้งร้องคาราโอเกะก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ
ตัว โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัวหลักลากกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสัก
น้ำเสียงเบสตัวนี้ผมก็จะทำให้กระชับกระชับนะครับ แล้วก็เบสตึงๆหน่อย
หน้าแดงแดงเป็นโลกตำลึงแล้วก็ดันมาเสิร์อยู่ในร้านส้มตำเอาละเนอนักก็กูแซบยำช่วยตอบช่วยย้ำความรักไม่ยอดมาสู่
เพื่อให้มันตอบโจทย์ใน ในสถานการณ์ที่ลูกค้าเอามาร้องเล่นหรือกลางแจ้งนะครับหรือจะเป็นแนวคาราโอเกะ แต่ถ้าจะเป็นแนวเปิดฟังลูกทุ่งอะไรอย่างนี้ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันครับ ฟังได้หมด แล้วก็กลาง
ว่าเผ็ดจังเลยอ่ะอุ้ยเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ้ยแม้มันสังเวชน่าดู
เสียงกลางก็ทำเป็นตู้นะครับ มี port ลมมีอะไรให้เรียบร้อยเพื่อเรียกของ ความถี่ที่เป็น mid bass นะครับ ให้ออกมา
ส้มตำปูอ่ะอุ้ยส้มตำปูเธอคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความ
ความถี่เสียงที่เราได้ฟังจะได้ครบเครื่องนะครับ แล้วก็แหลมจะทำเป็นใสๆตัวนี้
แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นดีอย่างนั้นนะจะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม
ก็ถือว่าครบเครื่องพร้อมฟังนะครับในราคาเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับชุดนี้
โอ้แม่เจ้
ส่วนสีตู้ก็หลักๆจะเป็นสีดำนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการสีอื่นก็แจ้งได้นะครับ ผมก็จะทำให้ได้ อันนี้ก็จะเป็นงานตู้ก็จะเป็นงานสไตล์เรียบๆนะครับ เน้นอเนกประสงค์เน้นใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ฟิล์มกรองแฝงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของรถเครื่องเสียงดีเจโคโยตี้ติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอีกชุด ชุดโปรโมชั่นรับปีใหม่นะครับ ก็ปีใหม่นี้ผมจัดชุดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือว่าถ้าลูกค้าสั่ง ชุดคาราโอเกะตั้งแต่ ชุดละ หกพันเก้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ผมยินดีแถมไมค์ให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่ผมส่งของแล้วลืมของแถมหรืออะไรก็ โทรมาหาผมได้เลยเผื่อบางเจ้ามันลืมนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งค่อนข้างเยอะช่วงนี้ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชุดสองคูณสอง เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมฟังนะครับ สวัสดีครับ
ยาวไปในช่วงนี้เอาใจวัยรุ่นชายไม่กลัวเมียหน่อยแล้วกันว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอมาแต่เมื่อวาน ว่าตาขอสักทีจะดีไหม แม้มันใส่จริงเนี่ยเมียผมเนี่ย ถ้าเขาลอยจะงอขายดังกองหรือฟันด้วยศอกที่หน้าสักห้าที เมื่อไม่อยากเพลียไปหมดทั้งกายการวม